ไปมิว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 ไปโอ้โหแดงใหญ่เลยไปเร็วเร็วดิเร็วไปไหนแล้วมิวช้า
พี่ตาดิพี่ตาดิ
มาถอยถอย
พี่ตาดิเร็วเร็ว
ไม่ไหวแล้ว
เร็วเร็วดิเร็วดิเร็วเร็วดิ แรงแรง แรงแรง มาเร็วเร็วแรงอีกถอยอีกไปไหน พี่ว่ะ สับอีกทีหนึ่งมาแล้ว
มิวมามิวมา
พี่ตั้มสับทับก้อนอีกทีหนึ่งให้อยู่อ่ะเฮ้ยนี่ไงมาแล้ว
มาแล้วเนี่ยไปมิวถือไป เฮียลูก
ผ่าแล้วผ่า พี่ตามเร็ว พี่ตามเอาเลย
เฮ้ยปลา
น่ะ น่ะ
มันดึงคันโค้งเลย ไอ้ดิแล้วมิวมิวไปดิวิ่ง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 เดี๋ยวแป๊บนึง
น่ะ ตัดไม่ออก
ดึงแรงเลยดึงแรง
มันจะใช่ป่าวะ ผัวกับเมีย แล้วเมียก็บอกว่าไอ้หมิวไปยืนทำอะไรแดดร้อนๆอ่ะนะแล้วผัวก็บอกว่าใช่ที่ไหนอะมึงดูดีๆดิ <laughs> เพราะว่าเสื้อผ้าแล้วก็กางเกงอะเป็นตัวที่หนูใส่ไง สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
ในวันนี้มาหมายอะไร
หมาย
ปลานิลนมไข่
ใช่ค่ะ
คลิปนั้นนี่โอ้โห10 กว่าล้านแล้ว10 กว่าล้านวิวนะครับใน TikTok ก็มันไม่ใช่มีแค่ปลากระดี่ใช่ไหมแล้วก็ปลานิลมันมีปลา
ชะโดค่ะ
นะที่เรามองไม่น่าพลาดนะมันมีชะโดแต่เรายังไม่เคยได้มันขึ้นมาเลยเคยพยายามมาตามหานะครับตรงเหลี่ยมนู้นนะฮะเอาอกไก่ไปตีเจอปลาเล็กกินอกไก่เกลี้ยงเลย
ใช่ค่ะตอดตกไก่หมดเลย
และคลิปนั้นก็ไม่ได้ลงด้วยมั้งเพราะว่าไม่ได้ปลานะครับก็วันนี้มาลองอีกเหยื่อประเภทหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ
ค่ะ ปลาดุกค่ะ
วันนี้ใช้ปลาดุกเป็นๆเลยนะครับเกี่ยวหางนะนี่อุปกรณ์เราเซตเองทั้งหมด
ซื้อมาผูกเอง
ลูกหมุนใหญ่ตัวเบ็ดใหญ่ก้านยาวสลิงกี่ปอนด์นะ
40ค่ะ
คิดว่าปลาชะโดไม่น่าจะใหญ่เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวลองดูครับ
อุ้ยเสี่ยวมันทิ่มมา
น้องอาจจะจักกะจีหน่อย มี action ในตัวเองใช่ไหมเหยื่อประเภทนี้
ใช่ค่ะ
น้องบอก ใครไหวไปก่อนเลย <laughs> โอ้ยชิดป่าเลย เอาไว้ตรงกลางนะอันนั้นนะ
อะไรไม่รู้ลอย ผ่านไปแล้วสายไม่รู้สงสัยลอยผ่านไป
วันนี้มีโอกาสจะได้ปลาไหมคิดว่า
น่าจะ50-50
50-50มีโอกาสแห้วสูงแต่ก็ติดแหมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยเราต้องมีปลากระดีติดไม้ติดมือกลับไป
ขึ้นแล้ว
ฮะ
ปลากระดี
เหรอ เห็นล่าสุดใครมาหาที่บ้านนะ สดสดร้อน
เรามันก็หน้าตาดีซะด้วย
โอ้
ตกปลาก็เก่งทอดแหก็เป็น ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนปิ๊งไงคือแบบสบตาแล้ว ติดมาด้วยไง ทีก็ว้าวุ่นเลยพอทักมาเยอะๆก็ ตอบแชทไม่ทันไงเรียนไม่ทัน
โอ้
รถไฟก็ชนกันนี่ เราเครียดเลย ไม่รู้ทำไงต่อดี
โอ้ยมันน่าเหลือเกิน เฮ้ยปลา
น่ะ น่ะ
มันดึงคันโค้งเลย ไอ้ดิเรามิวไปดิวิ่ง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 เดี๋ยวแป๊บนึง
ตัดไม่ออก
ดึงแรงเลยดึงแรง
มันจะใช่เหรอวะ พี่ต้ามันจะดูยังไงวะ
เนี่ยสายวิ่งแล้ว
ลองเลยอะ
เช็คดูเช็คดูอุ้ยสวยด้วยวิ่งตึ้ง สวย อยู่
อะไรอะ
ถอยมาถอยมาถอยมา
ใช่เปล่า
เข้าป่า ติดปลาเหรอ
เฮ้ยปลา
ดิ้นไหม
ปลาดิ้น
ดิ้นด้วยติดนู่นฝั่งนู่น
เฮ้ยทำไงอะ
ก็อัดอย่างเดียวแต่ตัวเดียวใช่ป่ะ
เฮ้ย
ยังอยู่ป่ะอยู่เหรอ
ไม่ออกอะ
ฮะ
ทำยังไงอะ
ไป หาทางออกให้ได้ล้างไว้อย่างเดียว อุ้ย
เรียบร้อย ขาด
ขาดตรงไหนอะ
สลิง เหรอ
สลิงผูกไม่ดีเสียดาย แต่มันดิ้นอยู่ใช่ป่ะ
ดิ้นดิ้นแล้วกดอืดอืดอืดเลย
ไม่น่าใช่ปลาดุกใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาดุกแน่นอน
โอ้ย
จริง
ว้าวุ่นเลยคันนี้
โอ้ ปลาก็กินไม่บ่อยซะด้วย
<laughs> ถามต่อ ปลาโดนเหยื่อสด
สงสัยมันจะไข่ด้วยก็เลย อ้วนๆกลมๆ เป็นบล็อกเลย
เออหันไปมิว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 ไปโอ้แดงใหญ่เลยไปเร็วเร็วดิเร็วไปไหนแล้วมิว ช้า
พี่ตาดิพี่ตาดิ
มาถอยถอย
เร็วดิเร็ว
ไม่ไหวแล้ว
เร็วเร็วดิเร็วดิเร็วเร็วดิ แรงแรง แรงแรง มาเร็วเร็วแรงอีกถอยอีกไปไหน พี่ว่ะ สับอีกทีหนึ่งมาแล้ว
รอบจะพัง มิวมามิวมา
พี่ตั้มสับทับก้อนอีกทีหนึ่งให้อยู่อ่ะเฮ้ยนี่ไงมาแล้ว
มาแล้วเนี่ยไปมิวซื้อไป เฮียลูก
ขาดแล้วพัง
ไปไง
พี่ตามเร็ว พี่ตามเอาเลย เอาขึ้นมาเลย เย้ โอ้หนูวัดแทบตายอ่ะ
ทำไมตัวนี้พี่รู้สึกเหนื่อยจัง
หนูเหนื่อยขออีกหนูเชียร์
<laughs> แล้วตะกล้องมันถ่ายอะไรบ้างเมื่อกี้
ไม่รู้หันไปมั่วเลย
มันแบบวิ่งปี๊ดเลย
ปลาดุกจินดามณี อันนี้2ตัวเบ็ดเหรอหรือว่าเบ็ดเดียว
สองค่ะ แต่ว่าตัวแรกก็ใช่
ใช่ใช่
วิ่งอย่างนี้เลย แต่อันนี้มันวิ่งออกข้างนอก มันวิ่งออกขวามือ ใช่ปะ
ไม่รู้ เออใช่วิ่งออกขวาแหละ นู่นวิ่งออกเข้านู่นตรงนู้น
อุ้ยดูตัวดิเขียวอือ
เออ อุ้ยสมบูรณ์ไหมสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์ค่ะประมาณ3 2
แล้วตัวนี้มันกินลึกไหมเนี่ย ปล่อยทันไหม ตัวนี้ไซส์ประมาณ
2 โลค่ะโล
2 โลได้อยู่ นี่
อุ้ยตัวแม่
โอ้ยหูยดีไม่ฝัง ครีมมาเร็ว
เลย
ครีมมา ไหน นิดนึงนิดนึงนิดนึง นี่แหละครับ FC ต้องควรระวัง เฟิร์สปลดปลาเป็นไหม เห็นมันเขียวๆนะครับน่าจะ ไม่รู้ว่ากำลังหาคู่ผสมพันธุ์หรือเปล่า ปล่อยไปดีกว่า อีกหน่อยจะได้มีให้ตกง่ายๆหน่อย <laughs> โอ้ ชะโดตัวแรกครับ ของบ่อดินแห่งนี้นะฮะ ทำให้น้องหมิวเสียเลือด
เกือบมิดเงี้ยง
ไปหนึ่งฉึก เหมือนมันจะอยู่ใกล้ๆกอนี้จริงๆครับเดี๋ยวเก็บคันซ้ายเข้ามาตีไปตรงนี้คันหนึ่งนะฮะ เนี่ยเหมือนสายออกขวาเนี่ยใช่ป่ะมิว ไปแล้วไปแล้ว
รอดจะสัตว์เลยต้องวิ่งไปเนาะ ท้ายบ่อ
ไปเร็ว
ไม่รู้ว่าเป็นปลาดุกเราหรือเปล่าเพราะปลาดุกเราก็ตัวใหญ่ อะไรนะหนองยาไซทับยาเท้า
ทับยาเท้าไปแล้วมิว
ใช่เหรอ
ไปเร็วๆไม่ไปพี่วัดนะ
พี่ต้องวัดให้หน่อย
โอ้โห
พี่ต้าหนูไม่มีแรง
ฮะ เอาไง เดี๋ยวเข้าป่านะสับแล้วถอยสับแล้วถอยสับแล้วถอย
พี่ตั้ม
โอ้โห มือไม้สั่นหมดแล้วเนี่ยเมื่อไหร่มันจะสับเนี่ยเอ้า
เนี่ยบอกแล้ว
บอกแล้วอะไรมันคายหรือเปล่า เบาหวิวเลย
เออบอกไม่มีแรงอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวมันก็กินอีก เหมียว
ค่ะ
รู้ยังตอนนี้เรามีมิตรเยอะมากเลยนะ
มิตรภาพอ่ะ
ไม่ใช่มิจฉาชีพเนี่ยแหละ เยอะมากนะครับ FC
ใช่
คือเราเองก็พยายามจะประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางเลย นะครับทางนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางแล้วกันตอนนี้คือมีมิจฉาชีพเข้ามาในวงการตกปลาแล้วนะครับแล้วก็สร้าง เพจเหมือนเด็กตกปลาเลยครับเอารูปโลโก้เราไปใช้รูปหน้าปกของเราไปใช้แล้วก็ ประกาศ รับจองคันบุฟเฟ่บึงบางเลนมีคนเสียหายแล้วด้วยบางคนจอง2คันครับโอนเงินไป 5,000 บางคนคันหนึ่งโอนไป 2,500 ตอนนี้ที่ทราบมาโดนไปเป็นหมื่นแล้วครับหลายๆคนรวมกันนะแล้วก็เราเองก็พยายามจะไป แจ้งความอยู่นะครับก็ บางคนเสียหายก็ไปแจ้งความในพื้นที่ใกล้บ้านนะครับยังไงช่วยกันดูหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะเพจจริงดูไม่ยากค่ะดูที่ผู้ติดตาม
หลายแสนคน
ก็ต้องมีคลิป tester หนูด้วย
แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเจอโฆษณาที่แบบว่าเปิดจองคันบุฟเฟ่นั่นคือมิจฉาชีพนะครับเราไม่เคยลงโฆษณาเลยถ้าใครเจอกดรายงานโฆษณาหน่อยนะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมันจะได้โดนลบโดนบล็อกไปอะไรเงี้ยมันจะได้ทำงานยากขึ้นไม่อย่างนั้นโอ้โห มันทำงานง่ายมากเลยนะคือแบบ
มารพวกเราก็เยอะซะด้วย เนี่ยมันก็ไม่ถึง
เดี๋ยวมันก็ว่ายไปเองอะ อ่ะหมิวแล้วปล่อยปลาไปแล้ว เป็นไงนกลงไหม
ใช่ค่ะ ไม่ลงเลยนกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันกลัวหุ่นไร้กา
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
มันได้ผลเหรอ
ได้ผล
ได้ผลขนาดไหน
ได้ผลขนาดที่ว่าเหมือนจริงมาก
<laughs> ยังไงอ่ะ
พ่อบอกว่าพ่อไปทำอะไรอยู่ตรงริมคลองไม่รู้
อ่ะฮะใกล้
แล้วก็มีคนแถวบ้านนะขับผ่าน
ๆอืม
ผัวกับเมีย
เออ
แล้วเมียก็บอกว่าไอ้หมิวไปยืนทำอะไรแดดร้อนๆอะนะแล้วผัวก็บอกว่าใช่ที่ไหนอะมึงดูดีๆดิ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเสื้อผ้าแล้วก็กางเกงอะเป็นตัวที่หนูใส่ไง
ขนาดคนยังเชื่อเลย แล้วกาจะไปเหลืออะไร อ่ะ
แปลว่าใช้ได้ผล
แล้วมันยังยืนอยู่ใช่ไหม
ยืนอยู่ค่ะ นึกว่าจะมีคนขโมยไปแล้ว
โอ้โห
เพื่อเป็นคนชุดไงนึกว่าเป็นหนู
เออไอคนนั้นป่ะที่ขับผ่านบึงบ่อยๆป่ะ <laughs> แล้วเขารู้ยังว่ามีคนใหม่มาแล้วอ่ะ
ไม่มีตอนนี้
<laughs>
ตอนนี้เรามาแรงมากเลยนะคะ แล้วเราได้ผลงานแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวเราจะเก็บของกลับกันเลยนะคะ เพราะว่า
เขามีนัดครับ
<laughs>
<laughs> ไปโอเคก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ให้แก้ตัวด้วย
เดี๋ยววันหน้ามาหาเรียมใหม่
ไปแล้วไปแล้ว